พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 มีนาคม ระลึกถึงนักบุญแปร์เปตูอาและเฟลีชีตัส มรณสักขี บทอ่าน จากหนังสือประกาศกเยเรมีบทที่ 7 ข้อ 23 ถึง 28 องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราได้สั่งเขาดังนี้ จงฟังเสียงของเรา แล้วเราจะเป็นพระเจ้าของท่าน และท่านจะเป็นประชากรของเรา จงเดินตามทางที่เราจะสั่งท่านไว้ แล้วท่านจะได้อยู่อย่างเป็นสุข แต่เขาทั้งหลายมิได้เชื่อฟังหรือเงี่ยหูฟัง กลับดำเนินตามแผนการในความดื้อกระด้างของใจชั่วของตน หันหลังให้เราแทนที่จะหันหน้า ตั้งแต่วันที่บรรพบุรุษของท่านทั้งหลายออกจากแผ่นดินอียิปต์จนทุกวันนี้ เราได้ส่งประกาศกผู้รับใช้ทุกคนของเราไปหาท่านทั้งหลายครั้งแล้วครั้งเล่าเสมอมา แต่เขาทั้งหลายมิได้เชื่อฟังหรือเงี่ยหูฟัง กลับดื้อดึงทำความชั่วมากกว่าบรรพบุรุษเสียอีก ท่านจงไปบอกถ้อยคำเหล่านี้ทั้งหมดแก่เขา แต่เขาจะไม่ฟังท่าน ท่านจะเรียกเขา แต่เขาจะไม่ตอบ ท่านจงบอกเขาว่า นี่คือชนชาติที่ไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของตน และไม่ยอมรับคำสั่งสอน ความซื่อสัตย์ไม่มีอีกแล้ว หายไปจากปากของเขาแล้ว บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกาบทที่ 11 ข้อ 14 ถึง 23 เวลานั้น พระเยซูเจ้ากำลังทรงขับไล่ปีศาจซึ่งทำให้คนเป็นใบ้ เมื่อปีศาจออกไปแล้ว คนใบ้ก็พูดได้ ประชาชนต่างประหลาดใจ บางคนกล่าวว่า เขาขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของเบเอลเซบูล เจ้าแห่งปีศาจนั่นเอง บางคนต้องการจับผิดพระองค์ จึงขอให้พระองค์ทรงแสดงเครื่องหมายจากสวรรค์ พระเยซูเจ้าทรงทราบความคิดของเขาจึงตรัสว่า อาณาจักรใดแตกแยกภายใน อาณาจักรนั้นย่อมพินาศ บ้านเรือนย่อมพังทลายทับกัน ถ้าซาตานแตกแยกกันเอง อาณาจักรของมันจะตั้งอยู่ได้อย่างไร เพราะท่านบอกว่า เราขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของเบเอลเซบูล ถ้าเราขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของเบเอลเซบูล พวกพ้องของท่านขับไล่มันด้วยอำนาจของใครเล่า พวกพ้องของท่านจะเป็นผู้ตัดสินลงโทษท่าน แต่ถ้าเราขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของพระเจ้า ก็หมายความว่า พระอาณาจักรของพระเจ้ามาถึงท่านแล้ว เมื่อคนแข็งแรงมีอาวุธครบมือเฝ้าบ้านของตน ทรัพย์สมบัติของเขาก็ปลอดภัย แต่ถ้าผู้ใดแข็งแรงกว่าเข้ามาโจมตีและเอาชนะเขาได้ ก็ย่อมริบอาวุธที่เขามั่นใจนั้น และแบ่งปันข้าวของที่ปล้นได้ ผู้ใดไม่อยู่กับเรา ย่อมเป็นปฏิปักษ์กับเรา ใครไม่รวบรวมสิ่งต่างๆไว้กับเรา ย่อมทำให้สิ่งเหล่านั้นกระจัดกระจายไป
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระราชทานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านครับ ตัวบทจากหนังสือเยเรมีที่เราฟังอ่านกันในวันนี้ เป็นตอนหนึ่งของคำกล่าวที่เยเรมียืนกล่าวที่ลานหน้าประตูพระวิหาร ในปี 608 ก่อนคริสตกาล เมื่อเราอ่านพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าจากตัวบทตอนใดตอนหนึ่ง เราลองสังเกตดูว่าในตัวบทตอนนั้น มีถ้อยคำที่ปรากฏซ้ำๆกันหรือไม่ หากมีก็แสดงว่าพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าตอนนั้น ต้องการให้ความสำคัญกับคำหรือความคิดที่ปรากฏขึ้นมาบ่อยๆ จากตัวบทแรกที่เราอ่านกันในวันนี้เราสังเกตคำว่าฟัง ปรากฏขึ้นมาบ่อยในตัวบทเช่น ในข้อ 23 เราพบคำว่าจงฟังเสียงของเรา ในข้อ 24 เราพบคำว่า เขาทั้งหลายไม่ได้เชื่อฟังหรือเงี่ยหูฟัง ในข้อ 26 เราพบคำว่าเขาทั้งหลายไม่ได้เชื่อฟังหรือเงี่ยหูฟัง ในข้อ 27 เราพบคำว่าท่านจะไปบอกถ้อยคำเหล่านี้ทั้งหมดแก่เขาแต่เขาจะไม่ฟังท่าน ในข้อ 28 เราพบคำว่า นี่คือชนชาติที่ไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์ เราจึงเห็นได้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงต้องการให้ประชากร ชาวอิสราเอลฟังและเดินตามทางที่พระองค์ทรงบัญชาให้เดิน แล้วชีวิตจะมีสุข แต่ประชากรไม่ฟังกลับดื้อดึงทำความชั่ว มากกว่าบรรพบุรุษของพวกเขา แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ไม่หมดความเพียร ไม่เบื่อที่จะติดตามไม่ทรงทอดทิ้งประชากรของพระองค์ ทรงส่งบรรดาประกาศกมาพูดกับพวกเขาหลายต่อหลายครั้ง แต่พวกเขาก็ไม่ใส่ใจฟัง ท่านผู้ฟังครับความดื้อการยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตน ไม่ยอมฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ตรัส ทางผู้แทนของพระองค์ อันได้แก่บรรดาประกาศกนั้น เป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวงและปิดกั้นพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้ามิให้มาถึงพวกเขา พระวรสารในวันนี้พูดเรื่องคนใบ้ ซึ่งโดยธรรมชาติมักหูหนวกด้วย คือฟังไม่ได้ยินนั่นเอง คนใบ้คนนี้พูดไม่ได้เนื่องจากปีศาจครอบงำอยู่ เมื่อพระเยซูขับไล่มันออกไปแล้วคนใบ้ก็พูดได้ ประชาชนไม่แปลกใจที่พระเยซูเจ้าทรงขับไล่ปีศาจ เพราะในสมัยนั้นมีคนที่ขับไล่ปีศาจได้ด้วย ดังที่พระองค์ทรงถามว่า พวกพ้องของท่านขับไล่มันด้วยอำนาจของใครเล่า แต่สิ่งที่พวกเขาสงสัยและไม่เข้าใจก็คือพระองค์ทรงขับไล่มันด้วยอำนาจของใคร อำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้าหรืออำนาจของเบเอลเซบูลเจ้าแห่งปีศาจ พระเยซูเจ้าจะถือโอกาสอธิบายพวกเขาเข้าใจว่า ซาตานจะแตกแยกกันไม่ได้มิฉะนั้นอาณาจักรของมันจะล่มสลาย ฉะนั้นพระองค์ต้องขับไล่มันด้วยอำนาจที่เหนือกว่าคืออำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเอง การที่พระเยซูเจ้าทรงขับไล่ปีศาจได้ ก็แสดงว่าอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้มาถึงแล้ว เพราะพระองค์ทรงแข็งแรงกว่าและเอาชนะมันได้ การที่พระเยซูเจ้าทรงขับไล่ปีศาจ แสดงว่ายุคใหม่เริ่มต้นขึ้นแล้วคือยุคแห่งการเป็นอิสระจากการครอบครองของปีศาจ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนรับฟังข่าวดีของพระองค์ นำมาประกาศและนำไปปฏิบัติหรือเปล่าเท่านั้น ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดประทานพระพรช่วยลูกทั้งหลายให้มีใจอ่อนโยนเต็มใจรับฟังพระวาจาของพระองค์ และนำไปปฏิบัติตามด้วยใจยินดีเสมอ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน